สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี ไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกร ขุดอ่างเก็บน้ำครับ Sany sy สองร้อย C โอ้ขุดลอก อย่างลึกเลยพี่น้อง นี่ โอ้ฝั่งนู้นแต่ง slope ได้สวย อันนี้ก็จะปูว่าปูขอบก่อน Sany sy สองร้อย C รถขุดขนาดยี่สิบเอ็ดตัน <laughs> เอาเดินบทเดินบทก่อนให้แน่นครับ เอ๊ะตรงนี้น่าจะทำขอบดีนะ ลึกก็น่าจะอู้ หกเจ็ดเมตรเลย นะครับ ดูเอาไปน้องฝั่งโน้นเลย แกเดินบทเลย อีกสองคันก็ ตักเลนออกครับ โอ้ <laughs> โปะครับโปะ มิซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ ครับ สี่สูบเทอร์โบคอมมันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำเอาเอาดินเปียกโปะมา ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ค่าตัวนี่ ค่าตัวไม่แรงไหมน้อง สองร้อยซีนี่สามล้านเก้าหมื่น โน่นฝั่งโน้นก็ เอ ซี อี ครับแล้วก็บูมยาว นี่ยังรออยู่ด้วยเนี่ย เสียงเครื่องนี่ มิตซูบิชิก็ยังนิ่งอยู่ครับนะ เค สาม วี ตัวเดินคายาบ้า กระหอกสีดำ อืม โอ้ ได้โปะทางนะครับโปะทาง เนี่ย โปะมันยุบเอาโปะมา เลนแล้วจะแข็งโป๊กนะครับ สามล้านเก้าหมื่นนะ เดี๋ยวได้ตัวใหญ่ครับ ได้รถใหญ่ อ้าวมีปลาไหลไหม ดาวก็ สิบเปอร์เซ็นต์ น้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ขุดลอกอ่างก็ต้องใช้รถใหญ่ๆอย่างนี้แหละ โอ้ แดงส่องมาก็เหลืองอารามนะครับ ดูใกล้ๆก็ใหญ่นะ หลอดไฟ แอล อี ดี จอทัชสกรีน ร่วมด้วยช่วยกันครับ โอ้ แม่ เก๋งก็ มีซันรูฟนะครับ นี่เป็น กองทัพไทยช่วยเหลือประชาชน โอ้สองร้อยอ่าสองหนึ่งห้า เอ ซี อี อยู่นู่นครับ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก โอ้ พูดไปพูดมาก็คันคอพี่น้องช่วงนี้ หน้าหนาวหน้าหนาว เดือนธันวานี่หน้าหนาว ดูการทำงานก็ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ อันนี้ลอกยาวมาจากโน้นครับนะ โอ้ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ไปแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สอง เอ้ตรงนี้น่าจะทำกันอ๋อน่าจะเสริม ถนนมันแคบครับ พี่น้องดูถนนนะเดี๋ยวให้ดูครับถนนแคบก็เลยต้องเสริมนะครับเนี่ย เนี่ย แคบเดี๋ยวถ้าขุดลึกไปมันจะ มันจะพังครับนะเราต้องเสริมเสริมให้ถนนกว้างนะ เลยจะออกมาสวยงามครับ แล้วก็เจาะลึกเข้าไปอีก ร้อยห้าสิบแปดพลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที เอ ซี อี ก็ตักตักเลนไปครับนะ โอ้ ดินข้างล่างเป็นดินดานนี่นี่ แข็งอยู่ครับ ปัจจุบันดูแลโดยแม็กซานี่ครับ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องยนต์ก็ เป็นมิตซูบิชินะครับ แต่หลักการทำงานก็จะ ประหยัดนะประหยัด อืม ตักมาเพื่อขยายถนนครับถนนแคบ ต้องให้กว้างๆไม่งั้นจะพังได้ครับนะ เดี๋ยวชาวบ้านเข้ามานาไม่ได้ จะติด ต้องให้มันได้สักหกเมตรนะ หรือว่าแปดเมตรก็ได้ครับ อ่ะ สนใจก็สอบถามได้ครับดูได้ ดูการทำงานได้ครับ ค่าตัวไม่แรง สามล้านเก้าหมื่น แพ็คคู่ร่วมด้วยช่วยกันครับ ก็ เงียบดีครับนะ พูดถึงรถใหม่ อย่าง สองร้อย ซี นี่ สามล้านเก้าหมื่นก็ซื้อไป รับงานก็ ปีหนึ่งก็น่าจะได้หลายตังค์นะครับ คืนทุนไว ปัจจุบัน Sany แม็ก Sany ก็มี อ่า โชว์รูมหรือว่าศูนย์ครับศูนย์เยอะ บุรีรัมย์ก็มีสุรินทร์นะพี่น้องอุบลก็มี โซนภาคอีสาน โคราชอุบล สุรินทร์ อ่าขอนแก่นอุดรนะครับ แล้วก็ยังมี Sany ชัวนะครับเป็นรถรถขุดมือสอง นะ ให้พี่น้องได้เลือกใช้กัน เวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง จบด้วย สองร้อย ซี แล้วก็ เอ ซี อี นู่นครับ สองหนึ่งห้า เดินทางจากแดนแผ่นดินใหญ่มาเมืองสยามแล้วก็ บุกเมืองบุรีรัมย์ครับ ชมไปบ่นไปกับชาติเจริญทรัพย์นะครับ อาจจะพูด ทั้งสาระแล้วก็ ทั้งไม่สาระนะน้องก็ผิดพลาดอะไรก็ขออภัย ก็พยายามทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ รถขุดก็ไม่มีอะไรพี่น้องก็มีอยู่แค่นี้แหละ นะครับ มีหน้าที่จกดินอย่างเดียว อ่ะเดินบทให้แน่นครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ